กรองอากาศที่มี2ตัวนะครับผมอันนี้คือตัวนอกอันนั้นคือตัวในถ้าเกิดว่ามีน้ำมันไหลออกมานี่คือว่าปกตินะครับผม วิธีการตรวจเช็คน้ำกลั่นนะครับผมบางคน เขาให้เบิ่งตาแมว ตาแมวก็โอเคอยู่ครับมันสิมีสีบอกนะครับผมแต่ว่าการตรวจเช็คที่ว่าง่ายที่สุดนะครับผม สำหรับเทคนิคช่างเล็กๆน้อยๆนะครับผมนี่แนะนำเพิ่มเติมนะครับผมคือว่าเราหมุนตัวนี้ออก หมุนตัวนี้ออก อันนี้เขาเอื้นบางคนก็เอื้นฝานะครับผมแต่ช่างมันจะเป็นฝาก็ได้เป็นก้านวัดก็ได้นำกันนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีน้ำกลั่นติดอยู่ตรงฝาจังซี่ครับซีดออกมาสิมันเป็นแปลงที่ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับผม จุดต่อไปคือว่าจุดไล่ลมนะครับใช่
นี่ครับผม ตัวนี้เขาเอ่ยว่าตัวไล่ลมน้ำมันนะครับผมกรณีว่าน้ำมันเฮาเบิดกลางไร่กลางนา เวลาเฮา น้ำมันมันเบิดเฮาสิไล่ลมก็คือเอาน้ำมันมาเติมใส่ถังพอเติมเสร็จปุ๊บเฮาก็มาหมุนตัวนี้หมุนออกหมุนออกมาทางล้อหลังครับผม แล้วทีนี้เฮามาสตาร์ทรถสตาร์ทรถประมาณสัก4-5เทื่อถ้ามันบ่ติดเฮาต้องหยุดก่อนพักไดสตาร์ทมันก่อนถ้าเฮาฝืนสตาร์ทต่อไดสตาร์ทมันสิไหม้ครับผมพอพักเสร็จปุ๊บ
หมุน
มาสตาร์ทพอรถติด รถบ่วูบเดินเรียบเดินเบาได้ปกติ เฮาก็มาปิด ปิดเสร็จปุ๊บก็คือใช้ได้แล้วครับผมปกติ
ต่อไปก็คือกล่องดักน้ำครับผม
เขาสิเอิ้นว่ากรองดักน้ำ ตัวนี้ คือกรองโซล่านะผม ตัวนี้นี่หน้าที่ของมันคือดักสิ่งสกปรกหรือว่าดักน้ำครับผม ถ้ามีน้ำอยู่ตัวแดงๆข้างในนี่มันสิลอยขึ้นมาครับผมให้เราปิดก๊อกตัวนี้โซ่ขันกรองมาขันตัวนี้ออกทำความสะอาด ครับผมเวลาใส่ก็ใส่บ่ต้องหมุนให้แน่นเปิดให้น้ำมันมันลงมาก่อนครับผมให้น้ำมันมันหล่นออกมาทางข้างคือการไหลอากาศมันนำหรือเราสิมาไหลตรงนี้ก็ได้ครับผมเสร็จแล้วก็ปิดให้สนิทครับผม
แล้วเวลาเราปิดสนิทเต็มแล้วปุ๊บเราสิสตาร์ทให้เรามาไล่ลมตัวนี้จักหน่อย สตาร์ทรถเปิดตัวไล่ลมตัวนี้แล้วก็ไปสตาร์ทรถ รถเดินเรียบเดินเบาได้ปกติก็มาปิดไปคืนคือเก่าผมต่อไปก็จะเป็นเบรกนะครับผม
ต่อไปจะเป็นการปรับตั้งเบรกด้วยครับผมเบรกนี่จะมีระยะอยู่ที่15
วัดค่าเบรก
มิลถึง20 มิลครับผมเวลาเราสิวัด นี่ครับผมเอาเฉียง45องศาสิครับเอาตลับเมตรหรือไม้บรรทัดก็ได้ลองกดลงมาครับผมตอนนี้ได้2เส้นก็คือปกติอยู่ครับผม นี่ครับพอเราได้ฝั่งนี้แล้วเราลองปลดลงมาแล้วก็กดฝั่งนี้ตามให้น็อตแป้นมันทอกันครับผมก็คือใส่ได้ ครับผมส่วนจุดปรับตั้งของเบรกนี่มันจะอยู่ทางใต้ครับผมมันจะอยู่ตรง จะเป็นการ ปรับตั้งเบรกจะมีสองฝั่งซ้ายขวามันจะแยกกันอยู่ทางใต้ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งขวาอยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งขวาครับผมมันจะแยกกันซ้ายขวา
วิธีการเบิ่ง จังไหนนะผมลมยางของเราต้องมาเบิ่งอยู่ตารางนี้ครับผมตารางนี้นะ กะเบิ่งรุ่นรถเฮาก่อนนะครับผม L40 ยี่ห้อยางยี่ห้อเฮายี่ห้อหยังนะครับผมดันล็อบนะครับผม นี่คือดันล็อบล้อหน้านะครับผมจะเติมหลายก็ล้อหลังนะครับผมล้อหน้าตรงนี้นะครับผมล้อหน้านี่ครับผมมันจะเติมอยู่ที่34ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับผมแล้วก็ล้อหลังจะเติมอยู่ที่23นะครับผมเดี๋ยวช่างเพิ่นสิวัดให้เบิ่งระหว่างที่ช่างเพิ่นวัดลมเดี๋ยวผมก็สิมาอธิบายตัวตารางการเปลี่ยนถ่ายนะครับผมตารางการเปลี่ยนถ่ายตัวนี้นะครับผม50ชั่วโมงแรกนะครับผมช่างเพิ่นมาให้แล้วบัดที่นี้ ต่อไปก็คือทุกๆ400ชั่วโมงนะครับผม เราอาจจะเห็นว่า200นี่ ที่ว่ามันลงในตารางการเปลี่ยนถ่ายคือหยัง200นี่ในกรณีที่ว่าเราเติมน้ำมัน B20 นะครับผมถ้าเกิดว่าเติมน้ำมัน B20 มันจะเป็น พวกน้ำมันสีม่วงๆนะครับผมไก่เฮาแจ้งเปลี่ยนถ่ายทุก200ชั่วโมงนำแต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮาใส่น้ำมัน B7 โซล่าธรรมดาเฮานี่สีจังซี่ปกติเฮานี่ก็เปลี่ยนถ่ายทุกๆ400ชั่วโมงนะครับผมใน400ชั่วโมงนี่สิเปลี่ยนหยังแน่นะครับผมก็จะเปลี่ยน น้ำมันเครื่อง กรองเครื่อง กรองโซล่าน้ำมันไฮดรอลิกกรองไฮดรอลิกนะครับผม ตัวนี้ คือว่ารอบ400ถ้าเกิดว่ารอบ800เปลี่ยนคือกันหมดนะครับผมเพิ่มเติมคือว่า น้ำมันขั้นนะที่เพิ่มเข้ามานะครับผม ตอนนี้รถเฮาก็ได้อยู่ที่388ชั่วโมงนะครับผมถ้าเกิดว่าเฮาสะดวกตอนไหนรอบถึงรอบ400ชั่วโมงปั๊บให้เฮาโทรไปแจ้งนะครับผมทางศูนย์บริการของเฮานะครับเสียว่าเปลี่ยนให้นะครับผม เป็นไง
ยังปกติอยู่
เดี๋ยวมาวัดล้อหน้า โซ่ข้างตัวนี้ ช่างแนะนำว่า ให้ใส่น้ำมันเครื่องเก่าที่ช่างเพิ่นเปลี่ยนออกให้รอบที่แล้วนะผมผสมน้ำมันโซล่าจักหน่อยนะผมเอามาหยอดแทนการใส่จระบี นะครับผมเป็นหยังคือต้องให้เอาน้ำมันเครื่องเก่ามาหยอดแทนนะครับผมเพราะว่าน้ำมันเครื่องนี่มันจะบ่อมขี้ดิน นะครับผม พวกนี้ถ้าเกิดว่าเฮาใส่จระบีนะครับผมโดนๆไปนะครับผม ขี้ดินทรายมันสะสมขึ้นเรื่อยๆมันสิเฮ็ดให้เฮาขันยาก แล้วก็เกี่ยวก็สิล่ม นะครับผม ตัวนี้นะครับผมตัวโซ่ข้างสองข้างนี้นะครับผมเวลาเฮา ปรับตั้งแล้วเสร็จแล้วนะครับผมให้เฮาล็อกไว้ล็อกน็อตไว้นะครับ เพื่อว่าอิหยังวะติเพื่อว่าเวลาเฮาชนตอหรือว่าชนสิ่งที่มันแข็งสินะครับ เกลียวจะได้บ่ยืดนะครับผมเป็นการรักษาชิ้นส่วนได้นะครับผม แล้วก็พวก สลักตาไก่จังซี่นะครับผม1 2นะครับ3 4 5ตัวนี้นะครับให้เฮาเอาน้ำมันมาหยอดคือกัน นะครับผม จุดอัดจระบีนี่ครับ บ่ต้องอัดหลายเด้อครับผมถ้าเกิดว่าอัดหลายนะครับผมตัวนี้นะครับมันเป็นชิ้นส่วนที่บ่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับผมมันจะเฮ็ดให้จระบีเต็ม แล้วก็ปรับยากนะครับผมให้เอาน้ำมันมาหยอดเอาจะดีกว่านะครับผม ตัวนี้ ส่วนหมักขี้เมานะครับผม หมักขี้เมาคือว่าตรงนี้ หรือขี้เมาหรือว่าผานคัดไทยนะครับผม เฮาอัดจระบีดูป่ะครับ ก็อัดดูอยู่เนาะอัดดูกะการอัดคือว่าบ่ต้องอัดให้แน่นจนแบบว่าหมุนบ่ไปนะครับผมถ้าเกิดว่าเฮาอัดแน่นเกินไปหลายจังซี้มันจะเฮ็ดให้ ขี้เมาหมุนบ่ไปนะครับผมตัวนี้เฮามีอันใดสงสัยเพิ่มเติมอยากสอบถามเกี่ยวกับการใช้งานการบำรุงรักษาอีกบ่ครับ บ่มีเนาะ <laughs>
ก็จังว่า
แม่มีอันใดสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมบ่ครับ
จ้ะ ก็บ่เหลือกันแต่ผู้เพิ่นฟังพุ่นล่ะแม่ก็บ่รู้หยังดอก
<laughs> โอ้ครับผม
คันบ่มีหยังก็สิโทรหาพุ่นแหล้วคันเป็นอิหยัง
ครับผมถ้าเกิดมีอันใดสงสัยอยากสอบถามก็สามารถโทรหาได้นะครับผม
จ้าจ้า
แต่ว่าการตรวจเช็ครอบต่อไปนี่ก็จะเป็นการตรวจเช็คคุ้มอุ่นใจครั้งที่1นะครับผมก็ในรอบก็ตามรอบก็อีกประมาณ5-6 เดือนก็จะเป็นการตรวจเช็คคุ้มอุ่นใจครั้งที่1แล้วก็อีกรอบปีถัดไปก็เป็นคุ้มอุ่นใจครั้งที่2นะครับผม เดี๋ยวคันซั้นช่างขออนุญาต ถ่ายรูปเฮ็ดแคปกัน